เกมที่มาบคาครับศึกดิ้นรนของสองทีมที่อยู่ในอันดับสิบเก้าและยี่สิบนะครับปตทระยองและสมุทรสงคราม ดูนี่เริ่มก่อนครับซ้ายซ้ายซ้ายข้างเดียวซ้ายสั่ง
ทางด้านปตทระยองวูบวาบอย่างเห็นได้ชัดว่ามาเนี่ยโอ้โห บรรดาที่นั่งดูกันเนี่ยก็บอกว่า แม่กลองอาจจะโดนเยอะนะ
ครับ
นะ
โอ้โหเนี่ยเริ่มตรงนี้แล้วครับ อัมรุตาร่า แล้วจังหวะโต้กลับครับ มากันสามคนครับพิมวิทย์มินเลียนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจบ โดยอาจายี่
คือจังหวะนี้ค่อนข้างช็อก
ชื่อแล้วไม่อยากพูดนามสกุล <laughs> พูดแล้วลิ้นพันกัน <laughs> อ่ะดูประตูที่ เจซีสมุทรสงครามขึ้นนำครับ บอลโต้ขึ้นมาแล้วมากันสามคนนะครับและการประสานงานระหว่างปาสกาลมินเลียนศูนย์หน้าทีมชาติเฮติตัวใหม่ที่ได้ลงสนามในเกมนี้ครับหลังจากเอกสารอะไรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหเอาครับดู ก็
เลสมา พลิกไม่ได้วนย้อน มาให้กับ ทางณัฐพลลูกนี้ตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งอย่างสุดสวยของณัฐพลเลยครับโอ้โห
นี่ เรดาร์จูนติดดีเหลือเกินครับณัฐพลครับดูครับแต่งเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหได้แต่มองอย่างเดียวครับชัยพิพัฒน์มณีเขียว ดูครับ แต่งหาช่องจนเจอแล้ว ซบหายเลยครับโอ้ร้ายจริงๆครับณัฐพลช่วงช่วงมั่นใจสุดๆครับ
สวยเลยวันนี้ของพงศ์พิพัฒน์ครับเอามาดูไหลต่อไปที่อดิศักดิ์ศรีกำปังโอ้เจอชัยพิพัฒน์ ทุบออกมาได้ วิชาเข้ามาในเอามาดูแต่ได้ซ้ายหาหาซ้ายเจอแล้วครับ แต่ว่าชัยพิพัฒน์เองก็บินปัดออกไปได้
ดูจังหวะสปริงข้อเท้าเซฟของชัยพิพัฒน์ครับ ปัดทิ้งด้วยมือขวาครับ ซ้ายของ อามาดูอัตตาร่าก็เจ้าตัวก็เอาปลอดภัย
บอลมาถึงเอามาดูปั่นโค้งมาเสาแรกเปลี่ยนทางย้อยๆโอ้โห ลูกนี้อมรธรรมนามมัน
ดูครับจังหวะย้อนมาหม่ง ถอยหลังหม่งครับอามาดูอัตตาร่าเปิดบอลโค้งมาครับ อมร ถอยมาหม่งแต่บอล
หาช่องเองหาล็อกล็อกมาได้ซ้ายได้ซ้ายของอมาดูออตตาล่าแล้วครับแต่บทพื้นไปเยอะ
ดูเอามาดูครับทางขวามีเคลื่อนเคลื่อนขออยู่ครับแต่ตัวดึงกลับมาอีก หนหนึ่งครับแล้วยิงซ้ายครับทำแบบนี้ยิงซ้ายแบบนี้
ปออืมสวนไม่ได้ปทมาใหม่ที่เอามาดูเอามาดูหาซ้ายหาซ้ายเจออีกแล้วแล้วก็สองประตูต่อหนึ่งแซงขึ้นนำจนได้โอ้โหจากมีจังหวะอย่างนี้หลายต่อหลายครั้งครับ
โอ้โห ดูดดึงเข้ามาครับ คือมาแบบรู้ทั้งรู้ครับ
คือ จากจังหวะที่ตัดบอลกลางสนามได้เลยครับยังมีผู้เล่นของทางสมุทรสงครามที่เสียบอลแล้วยังลุกไม่ขึ้นอยู่แต่ปตทก็เดินหน้าต่อแล้วดูมาดูยิง
ตัวของชัยพิพัฒน์เองก็ อยู่ห่างเสาแรกไปนิดนึงด้วยครับ
ทอมสันเดินหน้ากันใหม่ครับทอมสัน บอลไปที่เดสมาได้ซ้ายเอียงซ้ายของเดสมาแล้ว <laughs> หักข้อเยอะไปหน่อย เปิดขนานเส้นอาจะรู้ได้ตรงนี้อาจจะยี่จี้เสาแรกจี้มาได้เรื่อยๆมาแล้วไปเสาสองโอ้โหไม่มีใคร
ผีของ
อาจจะยี่เป็นกา
ดูครับพอได้ควบพื้นที่ยาวๆในด้านใน ปึ๊บมาเร็วมากครับแล้วไม่มีใครโฉบเข้าใน พาสกาลมิเลนก็น่าเสียดายคือคือไปผ่อนชะลอเพื่อจะให้ตัวอาจจะยี่
ณัฐพลตักตักแม่นๆทางเสาสองได้โคกย้อนโอ้โหถากถากเสาเหลี่ยมนอกออกไปแบบ
ดูจังหวะเทคขึ้นมาโมงกาเสียบเสาครับแต่ว่าบอลไปโดนเสาแล้วเสาเหลี่ยมนอกครับโอ้โห เกือบ สามหนึ่ง ครับนี่มงยากด้วยนะครับ
ครับตามอน เห็นแล้วเห็นแต่ให้ไม่ให้ให้ไม่ได้ระบอลมาถึงมาถึงช่องซ้ายของเดสมาก็สามประตูต่อหนึ่งโอ้โหได้เอียงซ้ายแม่นแล้วครับทีนี้
ต้องหันไปขอบคุณคนที่ลุยมาก่อนนะครับ <laughs> ก็คืออมรธรรมนามครับดูครับโดนล้อมหน้าล้อมหลังสามคนครับลุยกิ๊กกักจนกระทั่งบอลมาเข้าทางเดสมาแล้วดูแกยิงครับ ร้ายมาก ดูครับ จังหวะสุดท้ายเป็นเขาจิ้มมาเองด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแนวรับของสมุทรสงครามสกัดดูครับสุดท้ายเป็นอมรสกิดนะครับเนี่ยครับโอ้โหต้อง
ด้วยใช่ครับ ระยะ ที่ ดูว่าจะมีพละกำลังแค่ไหนครับปั่นโอ้ยโคกเปลี่ยนทางโอ้โหโคกเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองเดี๋ยวดูว่า เป็นแมตต์ทอมสัน
น่าจะใช่น่าจะใช่
มากกว่า
ตัวหน้าเป็นทอมสันนะ
เนี่ยครับตัวนะฮะเป็นแมตต์ทอมสันจริงๆ
ครับ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับโอ้โห โอนโกครับของแมตต์ทอมสันครับ โอ้เกมนี้ยังอยู่ครับ จี ซี สมุทรสงครามยังอยู่ครับไล่มา สองสาม ครับ ว่าเสียงนกหวีดยังไม่ดังนี่
ตันตลินมองข้างในมองข้างในแต่ขอยิงไกลลูกนี้ <laughs> ยังโด่งอยู่ครับ ลูกฟรีคิกเป็นณัฐพลที่จะเล่นนะครับ เปิดมาเสาแรกก็ให้เปลี่ยนทางบอลโอ้โหสกัดออกไปแรงงานครับ
จังหวะเข้ามาจะตวัดด้วยซ้ายตามตามน้ำหน่อยก็ตวัดยากครับ อ้อมกลับมายังอยู่ในลายนะครับโอ้โหคือมันยากครับบอล
เทพได้อาธนาเทพออกซ้ายแม่นบอลจังหวะเดียวอาครับปาสกาลปาสกาลว่าจะเจอประธานมาขวางทางได้ซะก่อน
เจ้าตัว จะใช้ความเร็วสปีดหนีประธานนะครับแต่โดนบังเหลี่ยมวันนี้แล้วเข้าเข้าไม่ถึงแล้วครับโอ้โหลูก ลูกเหลี่ยมลูกเก่าของประธานแมนซิตี้ดูครับสปรินต์พอจะตัดเข้าในนี่มันเป็นเหลี่ยมของประธานไปแล้วครับ บังเหลี่ยมไม่ได้
บอลออก เป็นสมุทรสงครามได้ทุ่ม ครับเป็นแฟนแล้วก็จบเกมเป็นว่าปตทระยองทำได้ครับ
ครับก็เปิดบ้านเอาชนะ จี เอส ซี สมุทรสงครามได้ สามสอง ครับ